ของสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงาน
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของอำเภอวังโป่ง
มีหนี้เกินกำหนดชำระน้อยลงค่ะ ในส่วนของการขับเคลื่อนงานของสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเราขับเคลื่อนภายใต้คณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอวังโป่งซึ่งเราได้มีการจัดทำแผนกันทุกไตรมาสนะคะรวมไปถึงการ ลงพื้นที่หาข้อมูลโครงการที่จะยื่นกู้นะคะให้กับคณะอนุกรรมการกลั่นกรองเพื่อเป็นฐานข้อมูลในการพิจารณาโครงการที่จะ ได้รับการอนุมัตินะคะรวมไปถึงการ บริหารจัดการหนี้นะคะเราได้มีการ คุยกันในเวทีระดับอำเภอนะคะในส่วนของคณะอนุกรรมการกลั่นกรองโดยสำนักงานเลขาเนี่ยจะเป็น ฐานข้อมูลคอยเสิร์ฟข้อมูลให้กับคณะอนุกรรมการกลั่นกรองนะคะเพื่อให้มีการพิจารณาที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ฐานลูกหนี้ของเราเนี่ยมีลดน้อยลงนะคะส่วนในด้านการบริหารจัดการนะคะในเรื่องของหนี้ของอำเภอวังโป่งของเราเนี่ยเราจะแบ่งเป็นในเรื่องของการบริหารโครงการบริหารสัญญาและก็บริหารจัดการหนี้นะคะซึ่งสามส่วนนี้เป็นฐานข้อมูลนะคะให้กับคณะอนุกรรมการกลั่นกรองระดับอำเภอเนี่ยได้ ลงพื้นที่ร่วมกันนะคะในการ ติดตามผลการดำเนินงานของลูกหนี้ที่เคยกู้เงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีไปแล้วนะคะแล้วก็จะเป็นฐานข้อมูลที่จะตามลูกหนี้นะคะให้นำเงินมาคืนเรานะคะค่ะและอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่สำนักงานเลขาร่วมกับคณะอนุกรรมการกลั่นกรองนะคะมีกิจกรรมที่เราทำร่วมกันก็คือเปิดคลินิกแก้หนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับลูกหนี้ที่มีหนี้ค้างชำระกับเรานะคะมาคุยมาแลกเปลี่ยนกันว่ามีปัญหาอะไรตรงไหนเราและสำนักงานเลขาและก็คณะอนุกรรมการกลั่นกรองนะคะก็จะหาแนวทางแก้ไขเพราะว่าเรามีมาตรการหลายๆมาตรการนะคะให้กับลูกหนี้ที่จะได้ช่วยในการ ผ่อนหนี้นะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีหนี้เกินกำหนดชำระน้อยลงค่ะ
ผมนายสุเทพเบียดีนะครับในฐานะประธานคณะอนุกรรมการตรวจสอบและติดตามการกลั่นกรองของ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของอำเภอวังโป่งสำหรับเรื่องแนวคิดในเรื่องของการบริหาร จัดการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของอำเภอวังโป่งเนี่ยก็คือว่าสืบเนื่องจากว่า วิสัยทัศน์ของ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยเขา ต้องการให้เป็นแหล่งเงินทุนที่สำคัญนะฮะในเรื่องของการ พัฒนาคุณภาพชีวิตนาทางด้านเศรษฐกิจให้กับชุมชนเนี่ยให้มีความเข้มแข็ง อย่างยั่งยืนอย่างแท้จริงนะฮะซึ่งจะไปสอดคล้องกับการของเพชรบูรณ์พอเพียงนะครับซึ่งอยู่ภายใต้ ความมั่นคงเรื่องของด้านรายได้นะครับซึ่งจะมุ่งหวังให้ประชาชนคนเพชรบูรณ์เนี่ยมีมีทุนที่ดีเช่นมีแหล่งเงินทุนที่เกิดในชุมชน พี่น้องประชาชนไม่กู้เงินนอกระบบมาใช้นะฮะแล้วก็ได้มีทุนในการประกอบอาชีพเพื่อสร้างเสริมและให้มีแหล่งรายได้ของชุมชนตลอดนะครับซึ่ง ในการดำเนินงานในในฐานะประธานเนี่ยได้ร่วมกับคณะอนุกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแล้วก็ร่วมกับเครือข่ายที่เป็น บทบาทสตรีของในระดับตำบลและก็เทศบาลทุกแห่งเนี่ยได้ขับเคลื่อนร่วมกันโดยใช้หลักการทำงานเนี่ยหลักการแรกก็คือหลักการของการมีส่วนร่วม ในเรื่องของการอนุมัติโครงการหรือว่าการใช้จ่ายการเร่งรัดติดตามเนี่ยเราเราเราเน้นเรื่องการมีส่วนร่วมในการตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ทำโครงการนะครับหลักที่สองก็คือหลัก เราต้องเอาจริงเอาจังในเรื่องของการขับเคลื่อนงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพราะว่า ต้องยอมรับว่า ในสมัยนี้บทบาทสตรีเนี่ยจะมีความสำคัญแล้วก็มีความเข้มแข็งมากสำหรับประเทศไทยนะครับหลักที่สามก็คือว่า ทุกคนที่ที่มาร่วมงานร่วมกิจกรรมกันเนี่ยจะต้องมีความมุ่งมั่นและก็มีความตั้งใจในเรื่องของการที่จะขับเคลื่อนงาน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้เกิดความสำคัญเนี่ยโดยหลักการทำงานเรายึดหลักสี่ต่อนะฮะ ซึ่งแนวคิดในการบริหารงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของอำเภอวังโป่งเนี่ย โดยสรุปเราก็จะมีแนวคิดที่ว่าเราต้องทำอย่างมุ่งมั่นนะมีความจริงใจ แล้วก็ทำอย่างจริงจังนะครับเพื่อที่จะร่วมกันพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอวังโป่งให้มีความมั่นคงเข้มแข็งและมีความยั่งยืนตลอดไปครับ